หากผู้ใด ปล่อยใจให้เพลิดเพลิน หลงทางเดินผูกพันด้วยตัณหา ตกเป็นทาสมารชั่วตัวมายา ต้องบากหน้าหาทุกข์ไม่สุขใจ หากผู้ใดไม่ปล่อยใจให้เพลิดเพลิน ค่อยๆเดินสู่ทางสว่างใส ทุกผัสสะใช้ปัญญารักษาใจ เดินก้าวไปสู่ทาง ห่างทุกเอ่ย ทุกผัสสะใช้ปัญญารักษาใจ เดินก้าวไปสู่ทางห่างทุกเอ่ย ท่านสาธุชน พุทธบริษัททั้งหลาย บัดนี้ได้เวลาแห่งการ ฟัง คือการบรรยายธรรมและการฟังธรรม ตามแนวทางแห่งพระพุทธศาสนา เพื่อเป็นแนวทางแห่งการปฏิบัติ เพื่อความพ้นทุกข์ ในนี้คนเข้าใจ ผิด คิดว่าการเจริญภาวนาหรือการปฏิบัติธรรมนั้น เมื่อไป เจริญภาวนาหรือปฏิบัติธรรมแล้วจะทำอะไรไม่ได้ คิดว่าต้องนั่งหลับตาอย่างเดียว เนี่ย ทีนี้คำว่าภาวนาเนี่ย ทำความเข้าใจสมัย ตั้งโดยนัยยะของภาษา และโดยอัตถะ อัตถะก็คืออัตถะเนื้อความภาษาพยัญชนะ คำว่าภาวนาเนี่ย มาจากภูธาตุ ภูตัวนี้แปลว่าความมีความเป็น หรือภาวะที่มีที่เป็นนั่นเอง ก็รัศอูเป็นอู เอาอูเป็นโอ นะพฤตโอเนี่ย เอาโอเป็นอวะ พฤตอูเป็นโอเอาโอเป็นอวะลงยุ ปัจจัยลงไปเรียกว่าเอายุเป็นอนะเป็นภาวนะ ภูเป็นภวะแล้วก็ เอานะลงไปภาวนะ แล้วก็ทีฆะอะเป็นอาหรือเอาไปแจก เป็นการัน เป็นภาวนา แล้วความมีความเป็นน่ะ นั้นการเจริญภาวนาเป็นเรื่องภายใน เป็นเรื่องภายในจิตใจ <coughs> นี่ มีเพื่อนสาธรรมิกพูด วันนี้ก็เล่นๆว่าที่ไป ภายนอก ไปถ่ายรูปต่างๆบอกว่าถ่ายรูปได้มาก ไม่เหมือนนั่งเครื่องบินนั่งเครื่องบินเนี่ยถ่ายแต่รูปตัวเองเอามาอวด เลยบอกว่า <coughs> การนั่งเครื่องบินเนี่ย มันไม่รู้จะถ่ายอะไร จะถ่ายคนอื่นเขาก็ด่าเอา เขาจะว่าเอา ก็เลยถ่ายตัวเองถ่ายแล้วไม่รู้เอาไปไหนก็มาลงเอามาลงเฟซ เอามาโชว์ <coughs> คือต้องการให้เห็นว่าการปฏิบัติธรรมนั้นที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้ และคนเข้าใจผิดเข้าใจว่าถ้าเจริญภาวนาแล้วเนี่ย จะไปต้องนั่งไปนั่งหลับตาอย่างนี้อย่างเดียว นี่คือคนไม่รู้ เข้าใจผิดคิดว่าถ้าเจริญภาวนา หรือปฏิบัติธรรมแล้วทำอะไรภายนอกไม่ได้ อันนั้นเป็นเรื่องของการฝึก ถ้าหากว่าผู้ดำรงชีวิตอยู่โดยธรรมแล้วเนี่ยจิตใจ มีธรรมแล้วเนี่ยเรื่องภาวะความมีความเป็นทำให้มีให้เป็นในภายในเนี่ย และภายนอกก็ทำอะไรก็ได้ตามปกติเหมือนเดิม เคลื่อนไหวก็ได้ไม่ใช่เป็นท่อนไม้ท่อนฟืนที่ไหน ท่านทั้งหลายก็ทำมาหากินทำหน้าที่ภายนอกเคลื่อนไหว อิริยาบถทุกส่วน ทำหน้าที่ภายนอกอยู่ในการประกอบอาชีพทุกอาชีพปฏิบัติธรรมได้ทั้งนั้น แต่ว่าจิตใจนั้นไม่มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่ตลอดเวลาเป็นเรื่องภายในเหมือนกับคนขับรถอ่ะ คำว่าขับรถแล้วไม่ใช่เหมือนว่า ขับรถแล้วก็ไม่ทำอะไรไม่ได้ ร่างกายพูดง่ายๆร่างกายเหมือนกับตัวรถไม่ใช่ล้อไม่หมุน ล้อมก็หมุนเหมือนเดิม ไอ้ส่วนคนขับสำคัญประคับประคอง ทีนี้ภายในร่างกายก็เหมือนกันชีวิตมีร่างกายและจิตใจ การดำรงชีวิต ทางจิตใจนะภาวะความมีความเป็นเนี่ยเรา การมีธรรมอยู่ในใจนี่แหละเรียกว่าภาวนา ทำให้เกิดมีขึ้นในใจนะ คือไม่ปล่อยตัวปล่อยใจดังที่กล่าวแล้วว่า หากผู้ใดปล่อยใจให้เพลิดเพลินเพลิดเพลินกับอะไรเพลิดเพลินกับความรู้สึกที่ดีหรือไม่ดี เพลิดเพลินทางไหนทางตาเพลิดเพลินกับรูปที่มากระทบตาหู เสียงที่มากระทบหู แล้วก็กลิ่นมากระทบจมูก รสมากระทบลิ้น การสัมผัสทางกายมากระทบผิวกาย แล้วก็ ธรรมารมณ์มากระทบใจเนี่ยไปหลงเพลิดเพลินน่ะ ถ้าปล่อยใจเพลิดเพลินแล้วก็ หลงทางเดินผูกพันด้วยตัณหาเนี่ยนั่นน่ะหลงทางแล้ว จิตใจไม่ดำรงอยู่โดยธรรมแล้ว แม้จะเคลื่อนไหวการกระทำกายวาจา ออกไปข้างนอกก็เป็นทาสของตัณหาแล้ว ก็ไม่ชื่อว่าปฏิบัติธรรมไม่ชื่อว่าเจริญภาวนา อันยังบอกท่านทั้งหลายกล้าพูดในที่นี้ ยืนหยัด ว่าการปฏิบัติธรรม คือการใช้กายวาจาใจให้เกิดประโยชน์สุขทั้งแก่ตนเองและผู้อื่น เป็นเรื่องของภายใน แล้วก็ออกมาภายนอกภายนอกกันทำหน้าที่ตามปกติ แต่ขณะเดียวกันไม่เป็นทุกข์เป็นโทษทั้งแก่ตนเองและแก่ผู้อื่น มันจึงบอกท่านทั้งหลายว่าวันนี้ ไปปฏิบัติธรรม ที่ สยามพารากอนมา วันก่อนไปปฏิบัติธรรม <laughs> ที่ไอคอนสยามมา ท่านคงจะตำหนิ คนที่ไม่เข้าใจเนี่ยอาจจะตำหนิได้ แล้วก็จะเป็นบาปเป็นอกุศลระวังให้ดีผู้ไม่เคยปฏิบัติไม่เจริญภาวนาจริงๆเนี่ย คือไปตีความเข้าใจผิดนะ ไปตีความเอาแคบๆปฏิบัติธรรมนั้นคืออยู่กับเนื้อกับตัวผู้มีธรรมอยู่ ผู้ดำรงชีวิตอยู่โดยธรรมนั่นแหละก็ถือว่าการกระทำอะไรก็ปฏิบัติธรรม เข้าใจใช่ไหมว่า เพราะนั้นเราใช้กายภายนอกทำหน้าที่ได้ทุกอย่างแต่ว่าภายในนั้นจิตสำนึกระลึกรู้อยู่เสมอว่า เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานอยู่ภายในนะ รู้ว่าอะไรผิดอะไรถูกรู้ว่าอะไรเป็นทุกข์อะไรไม่เป็นทุกข์อะไรเป็นการเบียดเบียนอะไรไม่เป็นการเบียดเบียน แล้วก็ควบคุมอยู่ภายในได้ ภายนอกก็เป็นไปตามภายใน เมื่อภายในปฏิบัติธรรมภายนอกก็ออกมาทั้งร่างกายทั้งวาจาเนี่ยทางกายทางวาจาหรืออิริยาบถต่างๆก็เป็นอิริยาบถของผู้ปฏิบัติธรรม แม้คนอื่นมองไม่เห็นไม่รู้ก็ตามเนี่ย แต่จริงๆตัวผู้นั้นเขารู้ ว่ามันเป็นอกุศลหรือเป็นกุศลเป็นทุกข์หรือไม่เป็นทุกข์เนี่ยอันนี้เรื่องภายในสำคัญมากต้องเข้าใจว่าเรื่องภาวนาเนี่ย การเจริญภาวนาเนี่ย จึงบอกว่า นะเป็นเรื่องภายใน เรื่องภายนอกบอกว่าไม่ใช่เป็นอัมพฤกษ์ไม่ได้เป็นอัมพาต ถ้าปฏิบัติธรรมแล้วร่างกายเป็นอัมพาตอย่างนั้นหรืออันเราไปเห็นในลักษณะที่เขานั่งสมาธิ ก็เป็นส่วนหนึ่งของการปฏิบัติธรรม แต่ไม่ใช่หมายความว่าปฏิบัติธรรมแล้วต้องนั่งสมาธิ สมาธิอย่างโดดๆอย่างโดดเดี่ยวนั้นไม่ใช่พุทธศาสนา ไม่ใช่คำสอนของพระพุทธเจ้า เพราะว่าเรื่องสมาธิเรื่องการฝึกเรื่อง ว่าปฏิบัติ การแสดงออกมาภายนอก นะ อันนั้นก็ไม่ถือว่าผิดแต่ขณะเดียวกัน เมื่อจิตมีสมาธิจริงๆแล้วเป็นเรื่องภายใน สมาธิในภายในนั้นที่ถูกต้องเรียกว่าสัมมาสมาธิ ในอริยมรรคมีองค์แปด เกิดจากความเห็นที่ถูกต้องก่อนไอ้ความเห็นที่ถูกต้องเนี่ย เรียกว่าสัมมาทิฏฐิ รู้ว่าอะไรที่เป็นทุกข์อะไรเหตุให้เกิดทุกข์รู้ว่าอะไร ทางปฏิบัติ เพื่อความพ้นทุกข์นะรู้ว่าอะไรคือภาวะจิตที่ไม่ทุกข์ นะ คือรู้อริยสัจแต่พูดง่ายๆรู้ลงไปเลยว่าอะไรเป็นทุกข์อะไรเหตุให้เกิดทุกข์ อะไรเป็นมรรคอะไรเป็นข้อปฏิบัติ เนี่ยมามรรคที่ว่าไม่เกิดทุกข์ นั่นก็คือนิโรธนั่นเองไงไม่เกิดทุกข์ อันนี้ไอ้รู้อย่างนี้เขาเรียกว่ามีสัมมาทิฏฐินั่นพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าสัมมาทิฏฐิสมาทานาสัพพังทุกขังอุปัจจคุง แปลว่าผู้สมาทาน สัมมาทิฏฐิจะพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ นี่คือผู้สมาทานอย่างนี้ สมาทานแปลว่าการถือเอาด้วยดีถือเอาอย่างถูกต้องถือเอาภายในไม่ใช่เรื่องภายนอกที่จะไปยึดติด แต่เป็นเรื่องภายในเป็นการสมาทาน การถือเอาสิ่งที่ถูกต้อง การถือเอาสิ่งที่ถูกต้องที่ไม่เป็นทุกข์นั่นแหละสัมมาทิฏฐิ เพราะว่ารู้จริงเห็นจริงเห็นว่าเมื่อมีอะไรมากระทบ เกิดผัสสะกระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจแล้วเนี่ยรู้สึกดีหรือไม่ดีนั้นแหละ ไปหลงเพลินไม่ได้ถ้าไปหลงเพลินทั้งดีและไม่ดีล้วนแต่เป็นทาง ของตัณหา เมื่อมีตัณหาไอ้ตัณหาเป็นสมุทัยเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ เป็นเหตุให้เกิดการเบียดเบียนทั้งแก่ตนเองและผู้อื่นไม่ชื่อว่าปฏิบัติธรรม นั้นก็เข้าใจขั้นหนึ่งตอนนี้ให้เข้าใจอย่างนี้ว่าปฏิบัติธรรมจริงๆนั้น คือการสมาทานการถือเอาสิ่งที่ถูกต้องภายในเป็นเรื่องของจิต ภายใน เมื่อภายในถูกต้องแล้วพฤติกรรมที่ออกมาทางภายนอกจะไม่เป็นการเบียดเบียนทั้งแก่ตนเองและผู้อื่น กลายเป็นผู้มีศีลไง เพราะนั้นศีล สมาธิปัญญาเนี่ยไปพร้อมกันไปด้วยกัน นะตัวรู้เห็นนั่นแหละเป็นปัญญาการหักห้ามใจไว้ได้ไม่ไปทำให้ทางที่ผิดนั่นแหละเป็นสมาธิ เห็นไหม เพราะฉะนั้นเมื่อภายในจิตใจปกติ สมาทานถือถูกต้องแล้วเนี่ยภายนอก ก็นั่นแหละ ไม่ไปทำผิดทั้งทางกายทางวาจาเป็นผู้มีศีลไง ถึงห้ามหักห้ามใจไม่ทำผิดไม่ทำให้เกิดทุกข์นั่นสมาธิ ในองค์มรรคแปดนั่นนะอริยมรรคมีองค์แปดมีปัญญาศีลสมาธิ อันจะบอกว่าถ้าสมาธิโดดๆอย่างเดียวเป็นนั่งสมาธิอย่างเดียวอย่างนี้เป็นนั่งนิ่งๆต่อให้คุณเข้าฌานก็ไม่ใช่พุทธศาสนา ยังไม่ใช่ทางแห่งความพ้นทุกข์ ผู้ที่เข้าฌานเป็นเข้าสมาบัติแม้ เสียเรียกว่า ถึงแก่กรรมไปแล้วถึงอสัญญกรรมไปแล้ว ถือว่าเป็นผู้เสื่อมจากคุณนั้นยิ่งใหญ่ ทางที่จะรู้ธรรมะของพระพุทธเจ้ากลับไม่รู้ไปได้แต่อย่างเดียวสมาธิก็อย่างดีก็เป็นแค่พรหม รูปพรหม ตายไปไปเกิดเป็นพรหม แล้วไม่รู้นานเท่าไหร่ พอหมดนั้นก็ไปเวียนว่ายตายเกิดเหมือนเดิมอีก เริ่มหมดเหตุปัจจัยของสมาธิของฌาน นั่นขอให้เข้าใจกันเสียใหม่ว่าปฏิบัติธรรมหรือการเจริญภาวนานั้นเป็นเรื่องภายในจิตใจท่านอยู่ที่ไหนก็ได้นั่งรถก็ได้นั่งเครื่องบินก็ได้ อยู่ในห้างก็ได้อยู่ในรถยนต์ก็ได้ อยู่ที่บ้านก็ได้ทำงานไถนาอยู่ทุ่งนาก็ได้ ไปกรีดยางอยู่ตามสวนก็ได้ อยู่คนเดียวก็ได้อยู่หลายคนก็ได้ แต่นั่นแหละเป็นเรื่องภายในที่เข้าใจเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเป็นผู้มีความสุขสงบเย็นอยู่ภายใน ก็ถือว่าเป็นผู้มีธรรมการดำรงชีวิตอยู่โดยธรรมนั่นแหละถูกต้องกว่าการปฏิบัติธรรมอีก เพราะถ้าใช้คำว่าปฏิบัติธรรมเนี่ยคนจะเข้าใจว่าต้องมีรูปแบบ ต้องยืนอย่างนี้ต้องนั่งอย่างนี้ต้องพูดอย่างนี้ต้องแต่งกายอย่างนี้ต้องกินอย่างนี้ต้อง มีที่อาศัยอย่างนี้เข้าใจผิดหมดแหละ ถ้างั้นก็ไม่เข้าใจพุทธศาสนา เพราะเราไปมองแต่ภายนอก นะต้องมีรูปแบบว่านักปฏิบัติธรรมเนี่ยต้อง มีกิริยาอย่างนี้วาจาอย่างนี้แต่งกายอย่างนี้เดินอย่างนี้นั่งอย่างนี้ นั่นผิด ไม่ใช่หลักพุทธศาสนาแต่พุทธศาสนา ให้รู้ว่าเมื่อมีอะไรมากระทบเนี่ย นะ ไปหลงเพลินให้เกิดอกุศลก็ได้ไม่หลงเพลินไปในฝ่ายอกุศล ป้องกันไว้ด้วยดีก็ได้ ถ้าไปหลงเพลินในไปฝ่ายอกุศลเพราะนั้นการปฏิบัติธรรมคือสกัดไม่ให้ไปในฝ่ายอกุศลธรรมละอกุศลธรรมและมาเจริญฝ่ายกุศลธรรม อะไรอกุศลธรรม ก็คือฝ่ายกิเลสโลภโกรธหลงฝ่ายอกุศลธรรมทั้งหมดนั่นแหละ ไอ้ส่วนวัตถุปัจจัยภายนอกนั้นไม่ได้เป็นธรรมที่ต้องละไม่ใช่เป็นปหาตพธรรม ปหาตพธรรมแปลว่าธรรมที่ต้องละคืออกุศลธรรม ไม่ว่าราคะโทสะโมหะหรือสิ่งที่ทำให้จิตมัวหมองเนี่ย เรียกว่าอุปกิเลสก็ได้แยกออกไปเป็นหลายอย่าง อะไรก็ได้ไม่ว่าอิจฉาริษยาน้อยเนื้อต่ำใจล้วนแต่เป็น บริวารของกิเลสราคะโทสะโมหะทั้งนั้นคือโลภโกรธหลงทั้งนั้น เกิดจากสมุฏฐานตรงนี้ ถ้ารู้เท่าทันแล้วก็ไอ้สิ่งเหล่านั้นเมื่อสกัดได้ตั้งแต่ภายในแต่แล้ว มันจะไม่มีการผลิดอกออกผลออกมาข้างนอก นั่นแหละก็เรียกละอกุศลเพราะอกุศลธรรมเนี่ยเป็นปหาตปธรรมเป็นธรรมที่ต้องละ การละก็คือต้องถือเอาถูกต้องก็เรียกสมาธิฐิสมาทานเอาถูกต้อง เนี่ยเรียกว่าละอกุศลมาเจริญฝ่ายกุศล ความจริงการเจริญฝ่ายกุศลเนี่ยคือบอกว่าไม่ต้องทำอะไร ปฏิบัติธรรมจริงๆบอกว่าไม่ต้องทำอะไร เพียงแต่อย่าไป เพลินไปฝ่ายอกุศล อย่าไปหลงเพลินไปในฝ่ายตัณหา กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาหรือว่าเรียกว่าตัณหาก็ได้สิ่งที่ทำให้จิตมัวหมองกิเลสก็ได้ กิเลสทำให้มัวหมองใช้คำว่าตัณหา ตัณหาสาม ตัณหาเป็นสมุทัยเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ถ้าไม่มีตัณหาเนี่ยมันจะเกิดทุกข์ไหมไม่เกิดเพราะมันไม่มีเหตุ งั้นเหตุให้เกิดทุกข์คือตัณหา เมื่อไม่ไปฝักใฝ่ของตัณหา ก็ไม่ต้องทำอะไรเพราะจิตใจมันปกติอยู่ก่อนประภัสสรอยู่ก่อนไม่ต้องปฏิบัติอะไรเลย ถ้าเข้าใจอย่างนี้ศึกษาอย่างนี้สิ แต่ต้องทำความรู้ทำความเข้าใจให้ถูกต้อง เนี่ยเรียกว่าทำสมาธิเกิดขึ้นนะ แล้วถามว่าพูดอย่างนั้นเป็นตัวตนไหมไม่ได้พูดถึงตัวตนเลยพูดถึงภาวะจิตความรู้สึกลงไป ความรู้สึกที่ ไม่มีกิเลสตัณหานั่นแหละ แล้วจิตเนี่ยธรรมชาติของจิตรับรู้ตลอดเวลา ธาตุรู้ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปรู้ได้ทั้งทางตา จิตนี้รับรู้ทางตาจิตรับรู้ทางหูจิตรับรู้ทางจมูกจิตรับรู้ทางลิ้นจิตรับรู้ทางกายจิตรับรู้ทางใจ แต่รับรู้แล้วตัวนี้ถ้าหากว่าจิตไม่เคยฝึกไม่เคย เจริญภาวนาเนี่ย ก็จะหลงไปขวายตัณหาไง หลงทางเดินผูกพันด้วยตัณหาตกเป็นทาสมารชั่วตัวกามาต้องบากหน้าหาทุกข์ไม่สุขใจไง เนี่ยไปหลงเพลินนะ เพลินอะไรคือเพลินต่อเวทนาเวทนาคืออะไรสิ่งที่มากระทบแล้วเกิดความรู้สึก การเสวยอารมณ์ว่าเป็นสุข ในอารมณ์ที่ดีแต่อารมณ์ที่ไม่ดีเรารู้สึกเป็นทุกข์ ทั้งรู้สึกเป็นสุขและเป็นทุกข์ทั้งรู้สึกดีและไม่ดีนั้นมันเป็น ยังไม่ถึงใจที่จะทำให้เป็นทุกข์ทางจิตวิญญาณเป็นทุกขเวทนาก่อน คนจึงเข้าใจกันว่าชีวิตมีแต่สุขกับทุกข์ มีแต่สุขกับทุกข์ทุกข์กับสุขสุขกับทุกข์อย่างนี้ อันที่จริงนั้นเป็นเรื่องของระบบประสาท ต้องรู้ลงไปอ๋อรูปดีก็ มันก็ดีฮะเป็นเสวยความสุขอันเรื่องของเวทนาเวทนาทางไหนเวทนา คือการเสวยอารมณ์ทางผัสสะทางตาก็รู้สึกดี แต่ว่าไอ้รู้สึกนั้นน่ะดีก็ดีไอ้จิต รู้เท่าทันรู้ตามความเป็นจริงนี้เรียกว่ามีปัญญาไง รู้ว่าโอ้ถ้าไปหลงเพลินมันจิต ไปหลงเพลินต่อความรู้สึกที่ดีรูปที่ดีก็มีตัณหาไอ้ตัณหาเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ไปอุปาทานน่ะ เขาเรียก ผลิต ตัณหาผลิตอุปาทานมันย้ำคิดย้ำทำไงไอ้เวทนาความรู้สึกว่าดีไอ้รู้สึกไปเพลินต่อเวทนาคือตัณหาไอ้ตัวเพลินกับตัวตัณหาอันเดียวกันเลย ไอ้ตัณหาก็คือความ คิดว่าโอ้นี่รู้สึกดี ก็เลยย้ำคิดย้ำทำก็เรียกอุปาทานไอ้อุปาทานน่ะเป็นทุกข์แล้วตัวเป็นทุกข์อ่ะเพราะเราไปย้ำคิดย้ำทันทำจน ถอนความรู้สึกออกมาไม่ได้ เนี่ยถอนจากสิ่งเหล่านั้นมาไม่ได้คือใจไม่มีแล้วตอนนั้นไม่มีเป็นตัวของตัวเองแล้ว จิตเนี่ยไปเป็นทาสรับใช้ตัณหาจะแล้วไงเมื่อไปอยู่ในอำนาจของตัณหาแล้ว คุณจะปฏิบัติรูปแบบไหนก็ตามแหละมันก็ไม่ชื่อว่าปฏิบัติธรรมและยังเป็นทุกข์อยู่เหมือนเดิม เนี่ยต้องเข้าใจอย่างนี้ แต่ขณะเดียวกันถ้าหากว่า พอประสบกับสิ่งที่ไม่ดีก็ไป ฝ่ายตัณหาเหมือนกันไปเพลินต่อสิ่งที่ไม่ดีทำไมมันด่าเราวะด่าทำไมไม่ ไอ้ว่ามันด่าเราเนี่ยยกตัวอย่างมีใครมาด่าเนี่ยเอ๊ะทำไมมาด่าเราตัวอันนี้คือตัณหาแต่เป็นวิภวตัณหา ไปเพลินกับมันไม่ได้ พอไปเพลินก็เลยมีตัณหาตัณหาฝ่ายลบเป็นวิภวตัณหา ตัณหาฝ่ายทุกข์ไง ไอ้นี่เมื่อกี้ตัณหาฝ่ายสุขก็ได้ฝ่ายทุกข์ก็ได้ ฝ่ายพอใจก็ได้ฝ่ายไม่พอใจก็ดีใจก็ได้เสียใจก็ได้ ล้วนแต่เป็นทางของตัณหาเมื่อมีตัณหาก็เป็นทุกข์ จิตใจก็ไม่บริสุทธิ์ไม่เป็นตัวของตัวเองอีก อันจะไปนั่งสมาธิอย่างไรก็เป็นบริวารของโจรก็มันก็เป็นลูกน้องของโจร มันก็ยังเป็นโจรอยู่ดีพูดง่ายๆมันไม่เหนือไปกว่าโจรเป็นลูกน้องโจร ทีนี้เมื่อไปเป็นลูกน้องของตัณหาไปเป็นลูกน้องของกิเลสเมื่อไหร่มันก็ยังเป็นกิเลสเหมือนเดิมอ่ะพูดง่ายว่ายังเป็นทุกข์เหมือนเดิม ไม่ว่าฝ่ายไหนทั้งฝ่ายดีใจฝ่ายเสียใจฝ่ายตัณหา ล้วนแต่เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ได้ทั้งนั้น อันนี้ปฏิบัติธรรมไม่ต้องทำอะไร คืออย่าไปหลงไหลกับมันทั้งฝ่ายสองฝ่ายนั่นแหละ เพราะนั้นหน้าที่ภายนอกทำได้ทุกอย่างถ้าเข้าใจภายในอย่างนี้เนี่ย แล้วก็ไม่ เข้าใจผิดว่าปฏิบัติธรรมต้องไปนั่งเจริญภาวนาต้องนั่งหลับตาไม่ต้องทำอะไร แล้วเอามือเอาไม้เอามือเท้าไปไว้ที่ไหนปากก็ยังมีอยู่ไม่ใช่ท่อนไม้ท่อนฟืน ยังทำหน้าที่ได้ตามปกติ แต่ว่าทำหน้าที่ด้วยจิตที่ปกตินั้นมันไม่เป็นอกุศลมันไม่ให้ผลเป็นทุกข์หรอก นั่นก็ชื่อปฏิบัติธรรม เพราะนั้นไม่ต้องทำอะไรเพียงแต่เมื่อมีอะไรมากระทบอย่าไปหวือหวากับมันไปหลงเพลินไปบ้าจี้กับมันนะ แล้วก็ทำหน้าที่ตามปกติ ทำมาหากินด้วยอาชีพอันไหนก็ทำไปตามนั้นเลย จะขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้มันก็ปฏิบัติธรรมได้มันเป็นเรื่องของภายใน จิตใจที่ดำรงจิตไว้ถูกต้องนะ อันคำว่าภาวนาคือทำให้จิตเจริญนะ จิตใจทำให้เจริญทำให้เกิดขึ้นมีขึ้นภายในจิตใจจึงสะอาดบริสุทธิ์เยือกเย็น ภายในหมายถึงว่าจิตที่เป็นภาวะจิตที่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานอยู่ภายในแล้ว แล้วภายนอกออกมามันก็เป็นไปตามพฤติกรรมของจิตเนี่ยทำทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้ามีใจประเสริฐที่สุดสำเร็จแล้วแต่ใจไงพระเจ้าตรัส จิตเป็นนายกายเป็นบ่าวของเหล่าสัตว์สารพัดการงานทุกฐานที่ถ้าจิตชั่วย่อมหมายกายวจีถ้าจิตดีกายวาจาก็มาตาม อันปฏิบัติธรรมไม่ใช่เป็นการประหารสิ่งภายนอก เพราะฉะนั้นวัตถุปัจจัยทั้งหลายเนี่ยเรื่องรูปเสียงกลิ่นรสหรือว่า เครื่องไม้เครื่องมือเครื่องมือสื่อสารยวดยานพาหนะอุปกรณ์การทำงานทั้งหลายยังใช้เหมือนเดิม เพราะสิ่งเหล่านั้นอำนวยความสะดวกให้กับมนุษย์ ให้มนุษย์ดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างสะดวกสบายแต่ขณะเดียวไปยึดติดมันไม่ได้ ไอ้สิ่งเหล่านั้นก็ไม่ใช่เป็นความดีความชั่วอยู่ในตัวของมันเอง นะมีดเอามีดมาขวานผักทำมาหากิน มาใช้ประโยชน์ได้แต่เอามีดไปแทงคนมันก็ตาย นะเป็นอกุศลเป็นทำร้ายคนอื่น เห็นไหม จากสิ่งสิ่งเดียวมันไม่ได้มีโทษอยู่ในตัวแต่มันมีโทษเพราะว่ากิเลส บงการออกไปหรือว่าปัญญา บงการออกไประหว่างกิเลสกับธรรมนั่นแหละอะไรเป็นตัวผลักดันให้ทำให้พูดให้คิดอะไรเป็นตัวผลักดันให้ไปเกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านั้น ถ้าเกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านั้นด้วยอำนาจของกิเลสมันก็เป็นทุกข์เลยและทั้งหมดนั้นไม่ชื่อว่าปฏิบัติธรรม ในสิ่งสิ่งเดียวกันนั่นแหละคนหนึ่งทำ ผิดแต่คนหนึ่งทำไม่ผิดคนหนึ่งทำเป็นทุกข์แต่อีกคนหนึ่งทำไม่เป็นทุกข์ เพราะมันไม่ใช่อยู่ที่เหตุปัจจัยภายนอกเหตุปัจจัยภายนอกบอกแล้วมันเป็นอัปปหาตปธรรมเป็นสิ่งที่ไม่ใช่จริงไม่ใช่สิ่งที่ต้องละ แต่สิ่งที่ต้องละคืออกุศลธรรม อกุศลธรรมภายใน คือกิเลสนั่นแหละเพราะนั้นเมื่อปฏิบัติธรรมจริงๆคือป้องกันไม่ให้กิเลสเกิดขึ้นเมื่อจิตไม่มีกิเลสก็จิตก็สะอาดสว่างสงบ บริสุทธิ์เยือกเย็นเนี่ยครับภาวนา เมื่อมีภาวนาอยู่ภายในแล้วพฤติกรรมภายนอกก็ทำไปตามหน้าที่ไง หน้าที่ทั้งหลายเนี่ยทำไปตามเนื้อหาสาระที่จะต้องทำ เกี่ยวข้องกับใครอ่ะเพื่อนบ้านเกี่ยวข้องกับการงานหรือเกี่ยวข้องกับ การใช้เครื่องมือสื่อสารยวดยานพาหนะก็ได้ แต่ด้วยจิตที่ปกติก็ได้ด้วยจิตที่ไม่ปกติก็ได้ อะไรผลักดันนะก็คือกิเลสหรือปัญญาให้ใช้สิ่งเหล่านั้นด้วยสติปัญญาก็ได้ แต่ถ้าไปใช้สิ่งเหล่านั้นด้วยกิเลสมันก็กัดเอาเลยมันเป็นทุกข์นะก็ไม่ชื่อว่าปฏิบัติธรรมไม่ชื่อว่าผู้ดำเนินชีวิตอยู่โดยธรรม นั่นหวังว่าท่านทั้งหลายคงเข้าใจว่าการปฏิบัติธรรมที่แท้จริงนั้นน่ะ คือการใช้กายวาจาใจให้เกิดประโยชน์สุขทั้งแก่ตนเองและผู้อื่นการเจริญภาวนาเป็นเรื่องภายในจิตใจที่บริสุทธิ์ สะอาดเป็นจิตใจที่ เกิดมีขึ้นแล้วเป็นภาวะที่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานอยู่ภายใน ส่วนภายนอกก็จัดการแก้ไขทำไปตามหน้าที่ ปัญหาภายนอกแก้ไขได้บ้างไม่ได้บ้างก็ไม่เป็นไรแต่ภายในไม่เป็นทุกข์ จัดการไปตามหน้าที่ไง เราไม่ใช่บังคับเขาได้ทุกอย่างมันแล้วแต่เหตุปัจจัยนะแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่คืนนี้ให้ท่านทั้งหลายนำไปคิด ก็แล้วแต่นะ แล้วอะไรผลักดันให้ทำอะไรผลักดันให้พูดอะไรผลักดันให้คิดตรงนี้สำคัญมาก ถ้าทำผลักดันให้ทำให้พูดให้คิดอันนั้นแหละผู้ดำเนินชีวิตอยู่โดยธรรมแต่ถ้ากิเลสเป็นเรื่องผลักดันให้ทำให้พูดให้คิดอันนั้นการดำเนินชีวิตอยู่โดยอธรรม คนไม่รู้ตรงนี้ อันจึงขอให้ท่านทั้งหลายจงศึกษาธรรมะลงไปภายใน หากผู้ใดปล่อยใจให้เพลิดเพลินหลงทางเดินผูกพันด้วยตัณหาตกเป็นทาสมารชั่วตัวกามา ต้องบากหน้าหาทุกข์ไม่สุขใจหากผู้ใดไม่ปล่อยใจให้เพลิดเพลิน ค่อยค่อยเดินสู่ทางสว่างใส ทุกผัสสะใช้ปัญญารักษาใจ เดินก้าวไปสู่ทาง ห่างทุกข์เอ่ยขอความเจริญในธรรม และ เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ